สวนสนามจักรยานกว้างมากเลยนะ นี่สวยมากเลยอ่ะ <laughs> อ่า ไปต่อไปต่อ โอ้เซียนแล้วอ่ะ <laughs> เบียร์เรามาไปเลย เลี้ยว
เบสบิเกิล
จ้าเอ เบียร์อยู่ที่ไหนอะ
นกฮูกสเก็ตพาร์ค
เนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีเนี่ยพาเบียร์มาเล่นลานสเก็ต
เลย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 
ไหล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 เต็มเลยอ่ะเบียร์เข้าไปเล่นได้เลยค่ะ ไปกันอุ้ยน้องเก่งจังเลยปะ อุ้ยเบียร์ลงแล้ว <laughs> อ่ะเบียร์โชว์ไหลไปตามโค้งสิลงเลยลงเลย ช้าๆไม่ไม่เป็นไรเย้เห็นไหม เป็นไงล่ะ กว้างมากเลยสนามที่นี่ มีทั้งของเด็กทั้งผู้ใหญ่ นี่ตอนนี้ย่ากับเบียร์มาเล่น slope อยู่นะ <laughs> ไปดูสวนข้างในกันดีกว่า ป่าป่าป่า โอ้ยสวยจังเลย ไปดูกันไปไปดูกันไปสวนญี่ปุ่น ได้แล้วเบียร์เล่นได้แล้วอ๋อ โอ้โห สวนสนามจักรยานกว้างมากเลยนะ นี่สวยมากเลยอะ น้องเบียร์เจอชิงช้านะ สนามจักรยานไม่เล่นเล่นชิงช้า โอ้โหย่านั่งแล้ว อ่าไหนแกว่งสิ เบียร์ชอบเล่นชิงช้านะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเบียร์มารีวิว ตลาด Nokhook นะคะ
อ่าเดี๋ยวเบียร์ไปเล่นโชว์นะโอเคไหมเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก็โชว์อ่ะน้องโชว์เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ลุยนี่ต้องเล่นอย่างนี้นะ อ๋อ ไงล่ะ ย่อตอนลงนะแล้วก็ยืดย่อยืดย่อยืด ย่อยืดเดี๋ยวน้องเขาเก่งแล้ว โอเค จะสุดแล้วจะสุดแล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะอ่ะคราวนี้ตาน้องเบียร์ มาเลย น้องเบียร์มี พี่บิ๊กจับอยู่ <laughs> ไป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 เลี้ยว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  ย่อเออไปต่อไปต่อ <laughs> แบบนี้วิ่งตามไม่ทันแล้ว <laughs> โค้งมาโค้งมา โอ้โห ย่อ สุดแล้วอีกทีเดียวทีเดียวเอ๊ตบมือตบมือเก่งเก่ง
ตามไม่ทัน เหนื่อย
<laughs> เบียร์สนุกไหมคะ
สงสารแม่ลูก
สนุกไหม
แม่เหนื่อย Hi everybody สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลง pump track นะคะ
โอ้เบียร์ดูไหม ย่อย่อ ย่อโค้งไปเลยให้จบให้จบ ไปอีก ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
A few moments later.
อ่ะ วืบไปเลย ตีโค้ง อ่าไปต่อไปต่อ โอ้เซียนแล้วอ่ะ อันนี้นี่แม่บิ๊กเพิ่งซื้อบอร์ดมาเล่นวันนี้เลยนะได้อย่างนี้เลย มาเร็วโอ้โห นิดเดียว อือหือ จ้า เอออืมเป็นไงรู้สึกเป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อย
แต่เล่นเป็นแล้วมันนะ
อ่าโอเค อ่ะคราวนี้เราจะมาเล่นสนามข้างในนะโอ้ ใหญ่มากเลยดูสิไปเลย อ่าเดี๋ยวป้าวิ่งตามไปเลย นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ ปุ๊บ โอ้วิวตอนเย็นดีมากเลยที่นี่นกฮูกพาร์คนะ โอ้ยเปิดไฟแล้วไปลุย นี่ดูสนามฝั่งนี้ตอนเย็นนะสวยมากโอ้ อาเบียร์ไปต่อเลยค่ะตรงไป ตรงไป ไปเลย ไปเร็วๆไปเร็วๆเลยเบียร์ ซิ่ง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  โหทำไมลูกระนาดเยอะจังอะ ไปเลยตามทางเร็ว จ้าเดี๋ยวพาไปข้ามไปก่อนเร็ว โอ้ ไปต่อเร็ว ไปเร็ว โอ้ทำไมมันไกลจังอะ โอ้ยวิวสวยอะ เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยเบียร์ ไปต่อไปต่อ ป้าเหนื่อยแล้ว <laughs> เบียร์รอป้าป้าด้วย ไปเออ ไปเร็ว อ่าเดี๋ยวป้าไปรอวนนะ ไม่มีหรอกไปเร็ว สนามเด็กจะติดกับสนามผู้ใหญ่นะเขามีรั้วให้ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยว ปึ๊บ มาเร็ว เดี๋ยวป้าพาไปข้ามสะพานไม่ต้องห่วงไปเร็ว ไปเลย ครึ่งทางยังเนี่ยโอ้โหยังเลยเนี่ยไกลมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ แล้วมา มาเร็ว นิดเดียวนิดเดียว ไม่มีเต่าค่ะที่นี่ที่นั่นมันสวนหลวง ไปเร็ว อ่าทางตรงยาวลงลูกหน้าสองลูกเบียร์มองทางด้วยลงเร็วไปเลยไปอีก ตีโค้งตีโค้ง อ่าลงเนินค่ะ วันนี้เขามีกล้อง ซี ซี ที วี นะปลอดภัยนะไม่ต้องห่วงเลย ไปเลยไปเลยไปไหนแล้วนี่ ยาวๆเลยเบียร์สวยๆ จ้า นี่ไปเร็วไปเร็วเบียร์สวยๆ นี่ดูวิวดูวิว เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยท้องฟ้าโมเน่เลยนะ โอ้เหมือนภาพเขียนเลยอ่ะ อ่าน้องเบียร์อยากหยุดข้ามสะพานอ่ะลงจอดก่อนเลี้ยวขวา โอเค ไปดูน้ำตกแองการ่ากันดีกว่า ไหนไม่มีหรอกลูก ไม่มีเต่าตรงนี้ อุ้ยเราติดเกาะแล้วอะ เราอยู่เกาะกลาง เราเป็นน้ำตกจำลองนะสวยมากเลย เบียร์ชอบไหมคะ โอ้โห นี่นี่ป้าพาดูรอบๆตรงนี้เป็นจุดที่น้องเบียร์ผ่านมาตะกี้นะ เบียร์ตีโค้ง นี่สวยมากเลยอะ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะที่นี่มาเล่นสนามนี้ได้ฮะ ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้อ่าน้องเบียร์เดินข้ามแล้ว โอ้ยเสียวเนี่ย ไปกลับไปหากุตเตอร์ โอ้ย แกงล้มมาเนี่ย ไปเร็วๆไปหาย่ากัน เราใกล้ครบรอบแล้วนะ ไปเร็วเราเจอเนินมุตยูแล้ว ไปไปเข้าไป ได้ใช่ไปเร็วโอ้ยทางลาดยาวเบียร์ ระวังนะลูก ไหลเรามองทางด้วยมองทางด้วย สบายแล้ว <laughs> เวอร์มากเลย ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เบียร์ เอาไปรอเลย มาเร็วมาเร็วตีโค้งเลยตีโค้ง อ๋อ เริ่มมืดแล้วนะแต่เขามีไฟสว่างไม่ต้องกลัว ไปเร็วไปเร็ว นู่นน้องเบียร์อยู่นู่นไปเร็วซิ่งไปเลย อยากย้ายบ้านอยู่แถวนี้นะสบายดี <laughs> มีสนามส่วนตัวเลยอ่ะ วนมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำกัน อืม จ้ายังไม่จบค่ะ อืม อือเป็นไงล่ะ ย่าดูอะไรอ่ะ โอ้ไปดูเขาเล่นกันเหรอโอ้ใหญ่มากเลย อ่าแม่บิ๊กพร้อมไหม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมต้องพร้อมแล้ว เร็วๆลุย โอ้โห ช้าๆไปเร็วโอ้ย เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปเร็ว เออ มาแล้วมาแล้วไปต่อไปต่อ เฮ้ยนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้โห ไปมันมันไปไปต่อเลยไปต่อ เดี๋ยวพี่วิ่งถ่ายอยู่ ไปต่อไปต่อ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย <laughs> นี่สนามยาว โอ้โหเป็นไงล่ะ นี่แม่บิ๊กเล่นครั้งแรกนะครับไม่ธรรมดา มันมากค่ะ ให้ครบรอบไปครบรอบเร็ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาแม่จะไปต่อนะไปเร็ว เบียร์ให้กำลังใจมาแม่ด้วย สู้ๆ เบียร์พูดหน่อย ไปเลย ระวังชนอ่ะปะ ไปเร็วไปเร็วตามป๊าป๊ามาเบียร์
มาเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
เร็วเร็ว
ไอเบียร์วิ่งตามมาแม่ไปอย่าเข้าไปข้างในนะวิ่งข้างๆโอ้โห ไปนู่นแล้ว โอ้โหไปไกลแล้ว ป้าพาเบียร์ขึ้นมาดูวิวข้างบนนะเขาเป็นชั้นลอย นี่เขาเล่นกันฝั่งนี้ โอ้ยเป็นสนามหญ้าด้วย นอนได้เลยอ่ะ นี่ไงเขาเล่นกันอยู่
เพดาน
เดี๋ยวรอป่ามีกับป้าป้าเก่งก่อนนะน้องเบียร์ด้วยนะเดี๋ยวไปเล่นกันโอเคไหม นี่ โอ้โห แรงมากนะสูงอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยป้าตกใจลูก อันนี้เป็นจุดที่เรานั่งกันนะเป็นโซนอนุบาล นี่โซนเด็กสตรีท นี่มีท่ออย่างนี้เลย โอ้โห นู่นตรงนู้นไกลๆก็จะเป็นแบบมีกรวยมีแรมให้ขึ้นเล่นๆนะ ที่กว้างมากวันนี้วันธรรมดาคนเลยน้อยหน่อยแต่เสาร์อาทิตย์คนน่าจะแน่นเลยล่ะ
เอายัง
เบียร์เราอยู่ที่ไหนนะ
เราอยู่ที่ตลาดนกฮูก
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อน
เหนื่อยไหมลูก
ดูดิเหงื่อแตกทั้งคู่เลย
เหนื่อย แม่ร้อนมากเลยแม่หมดขาแล้วพลังงานแม่
อ่ะ
ป๊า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 
เต้นเต้นเต้น
มีแรงอยู่ไหมมีแรงอยู่ไหม
อ่ะมีแรงไหมเต้นเร็ว
ตึง
เฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเบียร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย